โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมสล็อตทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็มาอยู่กันที่ค่ายเกมเดิมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เมก้าเกมนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยที่เราจะไปเล่นเกมกันก็คำเตือนก็คือห้ามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ รับชมหรือลอกเลียนแบบตามนะ ห้ามรับชมแล้วเลียนแบบตามเด็ดขาดนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอไปที่เกม Lucky NEKO ด้วยงบหลักร้อยนะคะวันนี้ อ่า วันนี้มาแค่ สี่ร้อย บาทนะ อ่ะ เดี๋ยวทุกคนจะว่าแบบมาพันพันนะ วันนี้ขอมาหลักร้อยนะ สี่ร้อย บาทนะทุกคน มาลองดูว่า Lucky NEKO ยังคงจะเป็นเกมที่ อ่า แตกง่ายเหมือนเดิมหรือเปล่านะ เออ ก็มา สี่ร้อย ขอเริ่มเบสที่ สิบ บาทนะทุกคน เออ สักพันหนึ่งไหมค่าขนมนะ เออ อย่าลืมไปดูคลิปแรกนะ ของช่องทีเด็ดสล็อตวันนี้นะ เกมแดจังกึมนะทุกคน เออ เป็นเกมใหม่น่าสนใจอยู่นะ เออ เกมแมวก็นะ ก็ยังคงเป็นเกมลูกรัก <laughs> แมวนรกของเรา อุ้ย มาเร็วจัดทุกคน เฮ้ย แค่ห้าตัว เข้าเร็วมาก ปะ ต้องดูกันหน่อยแหละ วันนี้แมวปลาแปลกๆนะ scatter รัวเร็ว ห้าตัว เออ เข้า bet สิบบาทด้วยประเด็นนี่คืออะไรงง แมวชอบมาแต่ตัวคูณนะ เอาเฮ้ย มาอยู่ทุกคนได้อยู่นะ สิบ เออ เฮ้ย เจมาอีก เออ โอ้โห ไม่เกลือนะ ยังได้อยู่ทุกคน เออ เข้าสแคนห้าตัวแล้วก็มาเร็วนะวันนี้ เออ เอาสิ เออ เอาสิ แซลมอน เออ เรียบร้อยทุกคน สามร้อยหกสิบ สิบอีก เออ เปลี่ยนเป็นวาย เขาปั้น สวย เฮ้ย เออ เอบวกโคมไฟ โอ้โห แมวบักปะเนี่ย ของจริงไม่ติงนังนะทุกคนเออ พันสามฟาดไปแล้วอุ้ยเบสสิบบาท เออได้พัดไปอีก อ้ายังไง เออ โอ้โหเปลี่ยนเป็นวายได้แซลมอนอีกโอ้โห เฮ้ย โอ้โห แตกจนงงทุกคน เบสสิบบาท โห เกินไปนะเออ วันนี้แนะนำนะใครอยากเล่นเกมแมวแนะนำให้เล่นเบสสิบไปเลยนะทุกคนเออ วันนี้จ่ายน่าจะจ่ายเบสน้อย เออ ไม้สุดท้ายว่าไง เฮ้ย เอหน้าเอลงหน้าเอลงหน้าโอ้โหเสียดาย ไม้นี้สิบบาทได้ไปสองพันสามนะไม่ธรรมดา สำหรับวันนี้นะมาเร็วไปเร็วค่ะทุกคนมาสี่ร้อยบาทนะได้ไป สองพันห้าร้อย กำไร สองพัน บาทเน้นๆนะทุกคนโอ้โหสุดปังไม่ไหว สำหรับใครที่อยากเล่นตามก็ลิงก์เล่นเกมอยู่ใต้คลิปเลยนะวันนี้เกมแมวปังไม่ไหวนะโอเควันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะไปรีบไปก่อน <laughs> รีบไปถอนตังก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า